เนาะหลังจากเขาเกี่ยวข้าวแล้วก็เขาก็ต้องมาขนข้าวแล้วบัดนี้ <laughs> อ้าวเฮ็ดเฮียแล้วแฮงกระเต็ก ยาวลายเลยได้นะบ้าวนักได้ เนาะ ทุกข์ก็ต้องทนจนก็ต้องสู้แล้วเวลานี้ นี่แหละชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮานักเว้ย
นักก็บ่เป็นไร
นักสำใดก็หาบหยาบสำใดก็ขนเข้านี่ก็ได้
นะมัดนี่อย่าลืมนะคือนี่
อ๋อต้นนี้มันนักแท้ดิ ตอนนี้ก็ พนักงาน รับจ้างแบกข้าวเขาก็กำลัง <laughs> เคลื่อนที่เข้ามา <laughs> โอ้ยเอาหน่อยแท้นี่ สมอยู่บ่จ้างวันละสิบห้าพันนี่ อึ๊บเออ เป็นไง อ้าว ทิมแห้งแท้ จ้างวันละสิบห้าพันกินเองอยู่เอง ยังสิมาทิมแห้งอยู่มันก็ล้นมัดละข้าวเฮานี่ ตอนนี้ซูเปอร์เฮากำลังจัดแจงเนาะ จัดแจง <laughs> โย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 
มันแห้งมันแห้ง ตะกี้เพลงเสียงรถไถนา โอ้ยลุกมาแห้ง หน้าง่ายเลย
นี่แหละชีวิตชาวนาเฮาทุกข์กะหาบหยาบกะทน ขึ้นอยู่บ่เนาะซ้ำนี่ขึ้นอยู่ตรงเนาะ
พอเปียกมันไป อยากสบายซูเปอร์นะกัน
เนาะตอนนี้เขากำลังเคลื่อน เข้าเขาสิเอาเมื่อไว้อยู่ลาน นี่แหละบรรยากาศยามแรงๆเนาะอยู่ทุ่งนาเขาแก้ข้าวขึ้นมาก็ <laughs> ค่า <laughs> ไม้หักทับแก้ไปบ่ได้ต้องตัดไม้ออกก่อน โอ้ตายตายตาย ยากเท่าไรไปแห้งตื้มนี่ก็ เนาะตอนนี้ก็ขาดเรียบร้อยแล้วโอ้โห ตัดต้องได้ตัดด้วยเนาะ ปลายมันนะ
ไปเนาะ
ตัดกกแล้วยังตัดปลายอีก นี่แหละเนาะแก้เข้ากันยัง ยากปานนี้เส้นทางชีวิตของเขาก็เส้นเดียวกัน การที่เขาต้องแบบเดินหน้าไปเรื่อยๆมันก็ต้องมีอุปสรรคเขาก็ต้อง ฟันฝ่ามันไปให้ได้เนาะ ฟันฝ่า เฮ็ดหยังทำหยังขอเพียงเขาบ่ย่อท้อมันก็สิผ่านไปได้ด้วยดีแล้วลายยายห้างย้ำนี้ก็จะได้ผ้าลูดมือมาทางนี้วะออก อันตีเอาเนาะมื้อนะมันบ่แห้งก็เลยเอามาตาก ตากเอาไว้สีพอได้กินข้าวไหม้ ถอยเลยถอยเลย ตัวนี้ก็แม่นตัวที่เขาแก้ขึ้นมาเนาะตัวที่แก้ขึ้นมาก่อนหน้านี้แต่ว่ามันก็ยังเปียกอยู่เพราะว่าฝนตกห่ำมื้อนะ คนเข้า กองเข้าตอนนี้เขากำลังสิกองเข้า ปึ๊บ